สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สิบห้า กฎทองที่ใช้พัฒนาตัวเองได้ตลอดชีวิต จอห์น ซี แม็กเวลล์ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นฉบับ Full Detail กฎที่หนึ่ง กฎแห่งความตั้งใจ เขาบอกว่าการพัฒนาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขณะนี้ชีวิตดำเนินต่อไป แล้วคุณล่ะอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่า ผู้คนส่วนมากร้อนรนปรับปรุงสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเอง แต่กลับไม่เต็มใจพัฒนาตัวเอง ด้วยเหตุนี้จึงยังคงไม่เป็นอิสระอยู่ต่อไป กับดักเรื่องช่องว่างแห่งการพัฒนา ข้อหนึ่ง ช่องว่างเรื่องการคิดเอาเอง ฉันคิดว่าตัวเองจะพัฒนาไปได้โดยอัตโนมัติ เมื่อใดก็ตามที่เราหยุดรอคอยบุคคลในแบบที่เราอยากจะเป็น แล้วเริ่มต้นพยายามเป็นบุคคลนั้น เมื่อนั้นเราจะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป ไม่มีสายลมใดคอยช่วยเหลือผู้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะจอดท่าเรือตรงไหน หากอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องพัฒนาตนเอง ต้องตั้งเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม สอง ช่องว่างเรื่องความรู้ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพัฒนาตัวเองอย่างไร ลองถามกับตัวเองดูว่าตอนนี้คุณมีแผนในการพัฒนาตัวเองหรือเปล่า และหวังว่าคุณจะคิดเรื่องนี้ ไม่มีใครเลยที่เขามีแผนพัฒนาอย่างจริงจังกับตัวเอง คนอื่นก็มักจะบอกว่าฉันอยากสำเร็จ ฉันอยากสำเร็จ แต่พอถามไปถึงแผนพวกเขาไม่มีแผนเลย ข้อสาม ช่องว่างเรื่องจังหวะของเวลา นี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้น ยิ่งมัวรอคอยจะทำสิ่งที่ควรทำตอนนี้ ก็ยิ่งมีโอกาสมากขึ้น ที่จะไม่มีวันได้ลงมือทำ จงถามตัวเองทุกวันอยู่เสมอว่า ฉันจะทำอะไรต่อไปดี ข้อสี่ ช่องว่างเรื่องความผิดพลาด ฉันกลัวทำผิดพลาด หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพัฒนาตัวเอง คุณจะต้องเอาชนะความกลัวว่า ตัวเองอาจจะต้องทำอะไรผิดพลาดบางอย่าง ความผิดพลาดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุด แต่มันก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นความผิดพลาดเป็นแค่อีกวิธีการหนึ่งของการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จแค่นั้นเอง การที่เราจะตั้งใจพัฒนาตัวเองได้นั้น ต้องคาดหวังไว้เลยว่า ในทุกๆวัน คุณจะต้องทำผิดพลาดซะบ้าง และยินดียอมรับความผิดพลาดซะบ้าง ซึ่งมันเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังลงมือทำและมาถูกทางแล้ว ข้อห้า ช่องว่างเรื่องความสมบูรณ์แบบ ฉันจะเริ่มทำอะไร ฉันก็ต้องหาวิธีที่ดีที่สุดซะก่อน ช่องว่างเรื่องนี้สำคัญมาก คนส่วนใหญ่ติด perfect ไม่อยากลงมือทำ เพราะฉะนั้นมันไม่มีหรอกความ perfect ให้เริ่มลงมือทำไปเลย ความปรารถนาอยากจะได้วิธีที่ดีที่สุด แล้วค่อยเริ่มต้นลงมือทำ เป็นเพียงข้ออ้าง สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยากได้วิธีที่ดีที่สุด คุณก็ต้องเริ่มลงมือทำ จะได้รู้ว่าอะไรใช่ ไม่ใช่ ถ้าคุณไม่ลองขับรถออกไปนอกบ้านซะก่อน คุณจะรู้ไหมว่าถนนข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร ความเป็นจริงก็คือ เวลาที่เราขับรถเนี่ย เราจะค่อยๆเห็นทางใช่ไหมครับ เพราะว่าเมื่อขับรถไปข้างหน้า ถนนจะค่อยๆปรากฏขึ้น และถ้าอยากเห็นถนนมากขึ้นก็ต้องขับต่อไป ข้อหก ช่องว่างเรื่องแรงบันดาลใจ ฉันไม่อยากทำ คนส่วนมากเนี่ยมักจะบอกว่าฉันไม่มีอารมณ์ในการทำ ฉันไม่มีแรงจูงใจ สุดท้ายเนี่ยเราได้ยินประโยคนี้ทุกวันว่าฉันอยากจะทำ แต่สุดท้ายก็ไม่ทำสักที คำว่าแรงจูงใจเนี่ยมันไม่ได้วิ่งเข้าหาคนเหมือนสายฟ้าแลบนะครับ และมันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่น เช่น พยาบาล แพทย์ เพื่อนหรือสังคมจะมอบให้คุณได้ ฉะนั้นจงลืมเรื่องแรงจูงใจ แล้วก็ลงมือทำไปเลย สิ่งสำคัญก็คือต้องทำก่อนแล้วจึงจะรู้สึก แทนที่จะรู้สึกแล้วค่อยทำ ฉะนั้นจงลงมือทำ ไม่ว่าจะรู้สึกหรือไม่ก็ตาม ถ้าคุณยังไม่เริ่มลงมือทำสักที มันไม่มีหรอกครับแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยมีคอมมิตเมนต์กับตัวเอง บอกกับตัวเองว่าฉันจะลงมือทำอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย สิบสอง เดือน และคุณจะหลงรักตัวเองครับ มันจะเริ่มเปลี่ยนจากการเริ่มต้นไปเป็นการทำต่อไป เพราะว่าการสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมาจากการทำต่อไปครับ ข้อเจ็ด ช่องว่างเรื่องการเปรียบเทียบ คนอื่นเก่งกว่าฉัน คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใครครับ คุณแค่ทำสิ่งที่ตัวเองถนัดก็พอ แต่ทำบ่อยๆ ข้อแปด ช่องว่างเรื่องความคาดหวัง ฉันคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้ ไม่มีคนสำเร็จคนไหนที่คิดว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้รวดเร็ว เพราะว่าการปีนขึ้นภูเขาเป็นเรื่องยากครับ เราจะต้องให้เวลากับตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีการเตรียมตัว ทัศนคติ โอกาส การกระทำ ทั้งหมดนี้เรียกว่าความโชคดี คุณเปลี่ยนจุดหมายของตัวเองไม่ได้ในเพียงชั่วข้ามคืน แต่เปลี่ยนทิศทางได้ในชั่วข้ามคืนครับ อยากให้คุณลองหันมาพัฒนาตัวเองอย่างตั้งใจ ลองทำตามนี้ดูนะครับ ข้อหนึ่ง ถามคำถามกับตัวเอง เช่น ในชีวิตนี้ ฉันอยากจะไปอยู่ที่ไหน ฉันอยากจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน คำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณเริ่มต้นในการเดินทางแห่งการพัฒนา สิ่งที่ดีที่สุดที่เราพอจะทำได้ก็คือ ไม่ว่าเราจะได้รับอะไรมา ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด เราจะนำสิ่งนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ วิธีการก็คือ ทุ่มเทไปที่ตัวของคุณเอง ทำตัวเองให้ดีที่สุด เท่าที่เราทำได้ ยิ่งเราทำเราก็ยิ่งเก่งมากขึ้น ไม่ควรเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ข้อที่สอง ลงมือทำเดี๋ยวนี้ ทุกครั้งเนี่ยที่คุณจะขี้เกียจ ให้พูดคำว่า ลงมือทำเดี๋ยวนี้ ลงมือทำเดี๋ยวนี้ พูดซ้ำๆจนกว่าจะลงมือทำ คำว่าเอาไว้ก่อน รอก่อน ไว้วันหลัง เป็นฆาตกรสังหารความฝัน เอาไว้พูดทีหลังนะครับ ทำไมถึงทำแบบนี้กับตัวเอง ทำไมไม่ลงมือทำเสียตอนนี้ ยอมรับเถอะว่าการทำอะไรที่คุ้นเคยเนี่ยเป็นเรื่องง่าย ส่วนเส้นทางใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องยาก คนส่วนมากก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนรอก่อนเดี๋ยวก่อน เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปคุณจะลงมือทำทันที ทุกครั้งที่อยากจะทำ ฉันจะทำทันที แบบนี้เป็นต้น ข้อที่สาม เผชิญหน้ากับความกลัว ความกลัวส่วนมากที่ผู้คนเจอก็คือ กลัวความล้มเหลว กลัวสูญเสียความมั่นคงปลอดภัย เพื่อแลกกับสิ่งที่เราไม่รู้จัก กลัวการใช้จ่ายเงินเกินตัว กลัวคำพูด กลัวความคิดของคนอื่น กลัวว่าความสำเร็จจะทำให้คนอื่นเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเรา ความกลัวแบบไหนที่มีผลกระทบกับคุณมากที่สุดครับ เช่น กลัวการแปลกแยกจากเพื่อนๆ เราเนี่ยมักจะทำให้คนอื่นพอใจ แต่ไม่เคยทำให้ตัวเองพอใจเลยนะครับ ข้อสี่ เปลี่ยนจากการพัฒนาโดยบังเอิญ เป็นการพัฒนาอย่างมีเจตจำนง ขอให้จำไว้ว่า ความจำเจกับหลุมศพไม่น่ามีพิสมัยพอๆกัน หากจะมีชีวิตอยู่อย่างจำเจไปนานๆ สู้ตายไปเลยจะดีกว่า เพราะฉะนั้นคุณต้องจงใจสร้างให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมา วางแผนไปเลยว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรในวันพรุ่งนี้ ยืนกรานว่าคุณจะเริ่มทำในวันนี้ เปลี่ยนจากรอคอยให้เกิดการพัฒนาเป็นรับผิดชอบอย่างเต็มที่ที่จะพัฒนา เปลี่ยนจากเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นมักจะเรียนรู้ก่อนจะทำพลาด เปลี่ยนจากเรื่องโชคเป็นยึดถือเรื่องการทำงานอย่างหนัก เปลี่ยนจากยอมแพ้แต่เนิ่นๆเป็นพยายามต่อไปและทำงานหนัก ติดนิสัยที่ไม่ดีเปลี่ยนเป็นพยายามต่อสู้เพื่อสร้างนิสัยดี เปลี่ยนจากคุยโวโอ้อวดเป็นทำต่อไปจนเสร็จ เปลี่ยนจากปลอดภัยไว้ก่อนเป็นยอมเสี่ยง เปลี่ยนจากคิดเหมือนคนที่ตกเป็นเหยื่อเป็นคิดเหมือนผู้ที่ได้รับบทเรียน เปลี่ยนจากพอเรียนจบก็หยุดเรียนรู้ เปลี่ยนใหม่เป็นไม่เคยหยุดพัฒนา จำไว้เลยว่าเราคือผู้สร้างชีวิตของเรา และเราคือผู้สร้างตัวเราเอง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีศักยภาพสูงสุด และเป็นคนในแบบที่คุณอยากจะเป็น คุณต้องทำมากกว่าแค่ใช้ชีวิตไปเฉยๆ และหวังว่าจะมีโอกาส คุณต้องพยายามคว้าโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เหมือนกับว่าอนาคตของคุณขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับเรื่องนี้จริงๆ การพัฒนาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ เพราะว่าคุณจงใจสร้างให้คุณสำเร็จมากขึ้น กฎข้อที่สอง กฎแห่งการรู้จักตัวเอง จะพัฒนาตัวเองคุณจะต้องรู้จักตัวเอง คนที่ไม่จริงใจกับตัวเอง ไม่มีวันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ คำถามก็คือ ตอนนี้คุณมีทิศทางที่ชัดเจนหรือเปล่า ว่าอยากจะทำอะไร เป็นอะไร ไปยังจุดไหน คนมีอยู่สามประเภท ข้อหนึ่ง คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไร สอง คนที่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรแต่ไม่ยอมทำ สาม คนที่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรแล้วลงมือทำ คุณเป็นคนแบบไหนครับ สรุปก็คือคุณจะต้องรู้จักตัวเองก่อน ถึงจะพัฒนาศักยภาพได้ ขณะเดียวกันก็ต้องพัฒนาก่อน ถึงจะได้รู้จักตัวเอง ขั้นตอนแรกของการจะก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงก็คือ การรู้ตัว ขั้นที่สองก็คือการยอมรับ หากอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณต้องพัฒนา รู้จัก และยอมรับว่าคุณเป็นใคร แล้วเริ่มต้นด้วยสิบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ตอนนี้คุณกำลังชอบทำสิ่งที่คุณทำอยู่หรือเปล่า ข้อสอง คุณอยากจะทำอะไร ข้อสาม คุณมีความสามารถจะทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำหรือเปล่า การวัดช่องว่างระหว่างความต้องการกับความถนัดของตัวเอง รวมไปถึงสิ่งที่ผลักดันตัวเอง สิ่งที่ทำให้ตัวเองพอใจ สิ่งที่คุณให้ความสำคัญ สิ่งที่คุณให้คุณค่า มันจะช่วยให้คุณมองเห็นอุปสรรคมากมายในเรื่องที่คุณกำลังอยากทำ และเมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว ลองถามตัวเองว่า ฉันจะเอาชนะช่องว่างเหล่านั้นได้หรือเปล่า ข้อสี่ คุณรู้ไหมว่าคุณอยากจะทำสิ่งนั้น ข้อห้า รู้ไหมว่าต้องทำอะไร เพื่อจะได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ สิ่งสำคัญนอกจากว่าคุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร สำคัญก็คือการเอาไปลงมือทำ ถ้าหากว่าคุณไม่เริ่มต้น คุณไม่มีความรับผิดชอบ คุณไม่มีวันดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการมาหรอกครับ ข้อหก รู้จักใครที่ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำบ้างหรือเปล่า partner ก็สำคัญนะครับ สิ่งแวดล้อมก็สำคัญ ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ หากคุณค้นพบสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้ว ให้เริ่มมองหาคนที่ทำเรื่องนั้นได้อย่างดีเยี่ยม แล้วพยายามเรียนรู้จากคนเหล่านั้น ทุ่มเท เสมอต้นเสมอปลาย ใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีเป้าหมายที่ชัดเจน คิดไตร่ตรอง กตัญญูรู้คุณ เจ็ด ควรทำสิ่งที่อยากทำไปพร้อมกับคนเหล่านั้นหรือเปล่า แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอ partner และเพื่อนที่ดี ให้ทำไปพร้อมกับพวกเขา พร้อมกับรับคำแนะนำจากพวกเขาด้วย ข้อแปด คุณจะยอมลงทุนลงแรงเพื่อทำสิ่งที่อยากทำหรือเปล่า ข้อเก้า เมื่อไหร่คุณจะเริ่มลงมือทำสักที ข้อสิบ แล้วมันจะเป็นอย่างไรเมื่อคุณได้ทำสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆ ข้อสาม กฎแห่งกระจกเงา คุณจะต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง การพัฒนาตัวเองก็คือ ความเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่าคู่ควรแก่ความพยายาม เวลาพลังงานที่ต้องใช้พัฒนาตัวเอง จงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วบอกว่า ฉันมีโอกาสจะเป็นใครก็ได้ที่ตัวเองอยากเป็น ฉันทำได้แน่นอน การเคารพตัวเองเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียว ที่มีผลต่อพฤติกรรมของบุคคล เป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะคอยประพฤติตัวขัดแย้งกับมุมมองที่มองตัวเอง หากเรารู้สึกต่อตัวเองในแง่ลบ ก็คงทำสิ่งที่เป็นบวกไม่ได้นานมากนัก ไม่มีปัจจัยอะไรในการพัฒนาและแรงจูงใจทางจิตวิทยาจะสำคัญไปกว่า การที่เราเนี่ยมัวแต่ตัดสินตัวเอง คนส่วนใหญ่มัวทำตามความเชื่อคนอื่น และแน่นอนว่าคนสำคัญในชีวิตก็คือตัวคุณ คาดว่าคุณจะไม่มีอนาคตถ้าเกิดว่าคุณเชื่อคนอื่นมากเกินไป พวกเขาคาดหวังกับตัวคุณ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณเนี่ยจะต้องเต็มไปด้วยศรัทธาในตัวเอง มันไม่เป็นไรหรอกที่เราเนี่ยจะทำให้คนอื่นไม่พอใจซะบ้าง แต่จงทำให้ตัวเองเนี่ยพอใจกับตัวเองซะบ้าง สิ่งสำคัญคือคนส่วนมากเนี่ยมักจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของตัวเอง รับรองเลยว่าโลกทั้งโลกก็จะคิดว่าคุณเป็นคนไม่มีคุณค่าเช่นเดียวกัน คุณจะต้องเฝ้าระวังในการพูดคุยกับตัวเอง จงพูดในแง่บวก หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จงเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของคนอื่น และฝึกฝนตัวเองให้มีวินัย มองเป็นบวก ทำสิ่งที่ถูกต้องแม้มันจะเป็นเรื่องยาก สิ่งสำคัญก็คือมี small win ฉลองชัยชนะเล็กๆกับตัวเอง ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณทำอะไรสำเร็จ คุณก็แค่ say yes ฉันโชคดี ฉันชื่นชมตัวเอง แบบนี้เป็นต้น ก็จะทำให้คุณเนี่ยได้รับใช้ตัวเองได้มากขึ้น เคารพตัวเองได้มากขึ้น ข้อสี่ กฎแห่งการไตร่ตรอง เรียนรู้ที่จะหยุดชั่วขณะ เพื่อให้ตัวเองค่อยๆพัฒนาซะบ้าง พลังของการหยุดชั่วขณะมีอยู่ว่า การหยุดชั่วขณะจะทำให้คุณสดชื่นมากขึ้น ทำให้คุณได้มีเวลาคิดทบทวน เพื่อเปลี่ยนประสบการณ์ให้เป็นความเข้าใจอันลึกซึ้ง ทำให้คุณมีเวลาและสถานที่สำหรับหยุดชั่วขณะ อย่าลืมว่าคนที่ไปผิดทางไม่ต้องการแรงจูงใจ เพื่อจะเร่งความเร็ว แต่พวกเขาต้องการหยุดพักต่างหาก การหยุดชั่วขณะในระหว่างที่คุณเดินทาง จะทำให้คุณคิดดีขึ้นและกว้างมากขึ้น มันมีเวลาให้คุณเนี่ยสืบค้นหาความจริงทุกเรื่อง ทำให้คุณบ่มเพาะความคิดได้ดีมากขึ้น ละเอียดมากขึ้น และสิ่งสำคัญในขณะที่คุณหยุดชั่วขณะ ให้ถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองในเชิงบวก ยกตัวอย่างคำถามนะครับ สิ่งที่มีค่าที่สุดในตัวฉันคืออะไร สิ่งที่ดีที่สุดของฉันคืออะไร และสิ่งที่แย่ที่สุดของฉันมันคืออะไร ข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของฉันมันคืออะไร ฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง ฉันจะไปต่อได้ยังไง เป็นต้น ข้อที่ห้า กฎแห่งความสม่ำเสมอ แรงจูงใจจะช่วยให้เราเริ่มต้น แต่ว่าระเบียบวินัยจะทำให้เราพัฒนาต่อไปได้ เครื่องหมายของความยอดเยี่ยมของความสำเร็จก็คือ การทำอย่างต่อเนื่อง คุณรู้ไหมว่าตัวเองต้องการพัฒนาอะไร การตื่นเช้าทุกวันของคุณเนี่ย คุณจะต้องทำอะไร คุณรู้หรือเปล่า จงตื่นเช้ามาด้วยความมุ่งมั่น และหลับไปด้วยความพึงพอใจ คุณรู้ไหมว่าตัวเองจะต้องพัฒนาอย่างไร จงฝึกเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆซะก่อน จงฝึกระเบียบวินัยในเรื่องเล็กๆ และทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องใหญ่ ให้ทำเรื่องเล็กๆ แต่ว่าทำทุกวัน แล้วสิ่งนี้แหละจะนำเราไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ จงทำให้ตัวเองก้าวหน้าทีละวันก็พอ ด้วยเรื่องง่ายๆ กฎข้อที่หก กฎแห่งสภาพแวดล้อม การพัฒนางอกงามในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม จะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จได้อย่างเหมาะสมเช่นเดียวกัน คุณคงเคยเห็นวลีที่ว่าการพัฒนาเท่ากับการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว และแน่นอนว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ได้โดยไม่พัฒนาอะไร แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะพัฒนาโดยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลย หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงก็คือ เราเนี่ยจะต้องรู้ความแตกต่างระหว่าง ปัญหาหรือความท้าทาย ซึ่งเราเปลี่ยนแปลงได้ กับข้อเท็จจริงของชีวิต ซึ่งเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เช่น ตอนเราเป็นวัยรุ่น เราทำแบบนี้ได้ ตอนเราโตมากขึ้น เราทำแบบนี้ไม่ได้ เป็นต้น เช่นเดียวกัน คุณจะต้องรับมือกับข้อเท็จจริงมากมายในชีวิต คุณเปลี่ยนสถานที่และเวลาเกิดไม่ได้ เปลี่ยนพ่อแม่ไม่ได้ เปลี่ยนทุกอย่างไม่ได้ แต่ว่าคุณอยู่กับปัจจุบัน และทำให้ดีขึ้นได้ การที่จะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในชีวิตแทบไม่เกี่ยวข้องกับสภาวะแวดล้อม แต่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจเลือกของตัวเองมากกว่าว่าเราอยากจะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นคุณมีทางเลือกหกอย่างต่อไปนี้ ที่จะต้องตัดสินใจทำเพื่อนำตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับการพัฒนาตัวเอง ข้อหนึ่ง ประเมินสภาพแวดล้อมปัจจุบันตัวเองซะก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยฉันอยู่กับเพื่อนที่ดีหรือเปล่า สังคมที่ดีไหม หรือว่าสังคมที่แย่ ข้อที่สอง เปลี่ยนแปลงตัวเองและสภาพแวดล้อม หากคุณรู้ว่าจะต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมครั้งใหญ่ ขอให้จำไว้ว่าจะต้องเปลี่ยนตัวเองไปพร้อมๆกัน นั่นคือเหตุผล หากคุณพยายามจะเปลี่ยนตัวเอง แต่ไม่เปลี่ยนสภาพแวดล้อม การพัฒนาจะช้าและยาก หากคุณเปลี่ยนสภาพแวดล้อม แต่ไม่เปลี่ยนตัวเอง การพัฒนาจะช้าแต่ว่าง่ายขึ้น หากคุณเปลี่ยนสภาพแวดล้อม และเปลี่ยนตัวเองคู่กัน การพัฒนาก็จะเร็วมากขึ้น และสำเร็จมากขึ้น ข้อที่สาม เปลี่ยนคนที่อยู่รอบตัวคุณ รอบตัวคุณจะต้องเป็นคนที่ให้การสนับสนุน มีพลังงานสูง มีผลลัพธ์ ข้อสี่ บางครั้งคุณก็ท้าทายตัวเองในสภาพแวดล้อมใหม่ซะบ้าง เพื่อเรียนรู้จุดแข็งและจุดอ่อนของคนอื่น แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้อะไร คุณต้องการอะไร คุณกำลังพบใคร แล้วใครที่ช่วยคุณได้บ้าง ข้อห้า ให้ความสำคัญกับปัจจุบันขณะ ตอนนี้เป็นเวลาเริ่มต้นของทุกสิ่ง ไม่จำเป็นต้องจมกับอดีต เริ่มต้นก็คือเริ่มต้นอยู่กับปัจจุบันไปเลย และไม่ว่าคุณจะตัดสินใจไปเส้นทางไหน จะมีคนชอบมาบอกคุณว่า คุณเดินผิดทางเสมอ คุณก็แค่เชื่อตัวเองในระหว่างทาง ข้อหก ก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าจะมีคนวิจารณ์และไม่ชอบคุณ คุณจะยังเป็นตัวคุณเอง และไม่ว่าคนอื่นจะไม่เชื่อในตัวคุณ แต่คุณจะเชื่อในตัวเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่สำคัญที่สุด ข้อเจ็ด กฎแห่งการออกแบบ คุณจะต้องมีกลยุทธ์จึงจะพัฒนาไปถึงขีดสุดได้ คนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตไปตามดวง ใช้ชีวิตล่องลอยไป เฝ้ารอให้มีอะไรเกิดขึ้น แต่คุณจะไม่เป็นอย่างนี้ และแน่นอนว่าคุณจะวางแผนพร้อมกับคิดกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อให้ชีวิตพัฒนามากขึ้น และต่อไปนี้คือบทเรียนของจอห์นซีแม็กเวลล์ ข้อหนึ่ง ชีวิตนั้นแสนจะเรียบง่าย แต่การรักษาความเรียบง่ายไว้กลับทำได้ยากยิ่ง สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องรู้จักค่านิยมของตัวเอง เพื่อจะนำมาใช้ตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต แล้วรับมือกับการตัดสินใจนั้นในแต่ละวัน ซึ่งมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย การออกแบบกลยุทธ์จะต้องใช้คำถามสามข้อ ข้อหนึ่ง กลยุทธ์นี้จะนำไปใช้กับแต่ละคนได้หรือเปล่า ข้อสอง กลยุทธ์นี้จะนำไปใช้ต่อได้ง่ายหรือเปล่า ข้อสาม กลยุทธ์นี้ถ่ายทอดได้ง่ายหรือเปล่า ข้อถัดมาข้อสองครับ การออกแบบชีวิตสำคัญกว่าการออกแบบชีวิตการงานของตัวเอง คนมากมายกังวลจะจัดการกับอาชีพการงาน แต่แทบไม่เคยจัดการกับตัวเองเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากสร้างชีวิตที่ดีที่สุด ก็แค่จัดการกับชีวิตตัวเองซะก่อน ข้อสาม ชีวิตไม่ใช่การลองเสื้อผ้า ไม่ใช่อยากจะทำอะไรก็ได้ ทุกอย่างจะต้องวางแผนซะก่อน ข้อสี่ เวลาวางแผนกับชีวิตให้คูณทุกอย่างด้วยสอง การจัดวางกลยุทธ์ที่ดีก็คือ ทุกอย่างจะต้องมีระบบ ทุกอย่างจะต้องมีประโยชน์จากการจัดลำดับความสำคัญ ทุกอย่างจะต้องวัดผลได้ ทุกอย่างจะต้องประยุกต์นำไปใช้ได้ และมีการจัดระเบียบอยู่เสมอ กฎข้อที่แปด กฎแห่งความเจ็บปวด การรับมือกับประสบการณ์ที่เลวร้ายได้ดี จะนำไปสู่การพัฒนาอันยิ่งใหญ่ได้ ปัญหาทุกอย่างจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหา คุณต้องบอกว่ามันเป็นของขวัญสำหรับฉัน เมื่อคุณเจอประสบการณ์ที่เลวร้าย บอกกับตัวเองว่าทุกคนต่างก็มีประสบการณ์ที่เลวร้ายกันทั้งนั้น ไม่มีใครชอบประสบการณ์ที่เลวร้าย อย่าคาดหวังให้โลกปฏิบัติต่อคุณอย่างยุติธรรม เพียงเพราะว่าคุณเป็นคนดี ก็เหมือนกับการคาดหวังว่าพ่อวัวจะไม่พุ่งมาขวิดคุณ เพราะว่าคุณกินมังสวิรัติ และแน่นอนครับ ในโลกใบนี้ไม่มีใครอยากเจอปัญหา มีแค่ไม่กี่คนบนโลกใบนี้ที่สามารถเปลี่ยนประสบการณ์เลวร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีได้ จงบอกตัวเองว่าเมื่อเราเจอเรื่องเลวร้าย มันจะมีเรื่องดีได้อย่างไร ความเจ็บปวดบางอย่างเนี่ยทำให้คุณไม่มีประสบการณ์ แต่ความเจ็บปวดบางอย่างก็ทำให้คุณไร้ความสามารถ แต่ความเจ็บปวดบางอย่างทำให้คุณผิดหวัง ความเจ็บปวดบางอย่างทำให้คุณขัดแย้ง แต่ทั้งหมดนี้ถ้าคุณไม่เรียนรู้ ทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรเลย ไม่มีทั้งประสบการณ์ ไม่มีทั้งความสามารถที่เพิ่ม ไม่มีในเรื่องของความสุขและความสำเร็จเลย จงเลือกที่จะมีจุดยืนในชีวิตเชิงบวก จงเลือกเปิดใจรับ และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง ชีวิตจะไม่เป็นอย่างที่ควรเป็น แต่จะเป็นอย่างที่มันเป็น และวิธีที่คุณเลือกจะรับมือกับมัน นั่นแหละคือการสร้างความแตกต่าง เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเผชิญได้ก็จริง แต่ถ้าเราไม่ยอมเผชิญหน้า เราก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย คนเรามักจะต้องเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายก่อน จึงจะเปลี่ยนชีวิตได้ จงรับผิดชอบชีวิตต่อตัวเอง ไม่บ่น ไม่กร่น ไม่ด่า คนส่วนมากที่ชอบบ่นว่า ทำไมเรื่องแย่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับฉันนะ อีกไม่นานพอบ่นต่อไปเขาก็จะบอกว่า ฉันเป็นคนโชคร้าย ฉันเป็นคนเศร้า ฉันเจอแต่เรื่องร้ายๆ เพราะฉะนั้นหยุดบ่น หยุดกร่น หยุดด่านะครับ ข้อเก้า กฎแห่งขั้นบันได ยิ่งมีอุปนิสัยที่ดี จะยิ่งพัฒนาตัวเองได้ดี อยากสำเร็จต้องคิดเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ ขั้นบันไดที่ดีก็คือ คุณจะต้องมุ่งมั่นพัฒนาภายในมากกว่าภายนอก เพราะว่าอุปนิสัยที่ดีเป็นสิ่งสำคัญจากภายใน หากคุณต้องทำสิ่งที่จำเป็นในเวลาที่ถูกกำหนดมา สักวันหนึ่ง คุณจะสามารถทำสิ่งที่อยากทำในเวลาที่ตัวเองอยากทำได้ พูดง่ายๆก็คือ ก่อนจะทำอะไรได้จริงๆ คุณจะต้องฝึกตัวตนภายในให้มากขึ้นก่อน จึงจะสามารถเลือกทุกอย่างตามต้องการได้ เขาเรียกว่าการชนะภายในชีวิต จงปฏิบัติต่อผู้อื่น เหมือนที่เราต้องการให้คนอื่นเนี่ยเขาปฏิบัติต่อเรา เพราะผู้คนทุกคนมีความสำคัญ จงนอบน้อมและถ่อมตน จงรู้ว่าทุกคนมีจุดอ่อนแม้แต่ตัวเรา เราจะต้องถ่อมตัวอยู่เสมอ หากยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง ใจเย็นกับจุดอ่อนของคนอื่น คุณจะสามารถเปิดใจรับการแก้ไขได้ ถ้าเกิดว่าคุณยอมให้คนอื่นสอนได้ รับฟังคำแนะนำได้ เต็มใจรับใช้ผู้อื่น คุณจะเป็นคนที่เติบโตได้มากขึ้นเลยทีเดียว กฎข้อที่สิบ กฎแห่งยางยืด การพัฒนาจะยุติลงเมื่อเลิกใส่ใจว่าตัวเองห่างไกลจากเป้าหมายแค่ไหน มีเพียงไม่กี่คนที่อยากจะขยายขีดความสามารถของตัวเอง มีเพียงไม่กี่คนที่อยากจะไปต่อ แม้ว่าพวกเขาจะเจอกับปัญหาในชีวิต ถ้าวันนี้คุณมีปัญหากับชีวิต และคุณยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ มันจะนำไปสู่ความไม่พึงพอใจ และยึดติดกับความเชื่อและรูปแบบความเคยชินเก่าๆ ความไม่พอใจนี้จะทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะตั้งเป้าหมาย หากตั้งเป้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ที่ต่ำกว่าความสามารถ ความเชื่อของตัวเอง คุณจะไม่มีความสุขความสำเร็จไปตลอดทั้งชีวิต คุณไม่อาจพัฒนาภายในได้ หากไม่เปลี่ยนแปลงปัจจัยในภายนอกด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณพัฒนาโลกภายในแล้ว ก็คือความคิด คุณจะต้องขยายขีดความสามารถ เริ่มจากภายในสู่ภายนอกเสมอ เช่น ฝึกทักษะต่างๆ การพูด การขาย เป็นต้น กฎข้อที่สิบเอ็ด กฎแห่งการแลกเปลี่ยน คุณจะต้องยอมสละเพื่อจะพัฒนา จงจำไว้ว่ามันมีการแลกเปลี่ยนอยู่ตลอดในชีวิตของเรา ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม คนที่ไม่ประสบความสำเร็จแลกเปลี่ยนแล้วได้ไม่คุ้ม คนปานกลางไม่ค่อยยอมแลกเปลี่ยน แต่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จแลกเปลี่ยนแล้วได้ผลเกินคุ้ม เราต้องเรียนรู้ที่จะมองการแลกเปลี่ยนเป็นโอกาสที่จะพัฒนา เช่น เราแลกเปลี่ยนความรู้ให้ความรู้กับผู้คน เราก็พัฒนาและเติบโตมากขึ้น คุณจะลองเต็มใจสละความมั่นคงปลอดภัย เพื่อจะได้ทำในสิ่งสำคัญ เมื่อเราพัฒนาตัวเอง หากทำแต่เรื่องที่ปลอดภัยไร้ความเสี่ยง คุณจะไม่มีวันก้าวไปถึงจุดที่น่าสนใจได้ คนส่วนใหญ่สามารถหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ นั่นคือความปลอดภัย แต่การทำสิ่งที่สำคัญก็คือ การพัฒนาตัวเอง ซึ่งบางคนก็อาจจะเรียกว่าความเสี่ยง เพราะพวกเขาต้องลงทุนกับตัวเอง จงเต็มใจสละทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองได้พัฒนาตัวเอง สิ่งสำคัญก็คือ หากคนอยากพัฒนาความสามารถ แล้วก็มีพลังสำรองไว้ใช้ ขอแนะนำให้ทำดังต่อไปนี้ มอบหมายงานให้คนอื่นทำบ้าง เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเขาทำงานได้อย่างฉลาดขึ้น และเพื่อให้ตัวเองเนี่ยควบคุมบริหารจัดการได้ดีมากขึ้น จงทำอะไรที่ถนัดที่สุด แล้วก็ทิ้งงานอื่นไป จงควบคุมตารางของตัวเอง ไม่อย่างนั้น คนอื่นจะมาควบคุมแทนเรา จงทำสิ่งที่รัก เพราะจะได้มีพลัง จงทำงานกับคนที่คุณชื่นชอบ จะได้ไม่หมดพลัง หากคุณทำตามคำแนะนำได้ ระหว่างทำงานที่ถูกต้อง สถานที่ที่เหมาะสม กับคนที่คุณรัก คุณจะมีชีวิตที่ดีได้ กฎข้อที่สิบสอง กฎแห่งความอยากรู้อยากเห็น จงตั้งคำถามว่าทำไม จะไปกระตุ้นการพัฒนาตัวเอง จงเชื่อว่าตัวเองเป็นคนอยากรู้อยากเห็นได้ มีคนมากมายเอาความเชื่อที่คอยฉุดรั้งตัวเอง เอามาใส่ไว้ในใจตัวเอง ความไม่มั่นใจ ความไม่เคารพตัวเอง เป็นกำแพงกั้นขวางไม่ให้คุณเนี่ยคิดสิ่งใหม่ๆได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์ก็คือ คนแบบนี้จะบรรลุศักยภาพตัวเองแทบไม่ได้เลย เพราะว่าไร้ความสามารถ ลองปล่อยให้ตัวเองเป็นคนอยากรู้อยากเห็น ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพียงอย่างเดียวระหว่าง คนที่กำลังพัฒนากับคนที่ไม่พัฒนาก็คือ ความอยากรู้อยากเห็น จงมีกรอบความคิดแบบพวกมือใหม่ อยากรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ อะไรที่รู้แล้วก็รู้ได้อีก อะไรที่ไม่รู้ก็หาคำตอบเพิ่ม เมื่อใดก็ตามที่เราเนี่ยตั้งคำถามว่าทำไมมันเกิดสิ่งนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น แน่นอนว่ามันคือความอยากรู้อยากเห็น จงพูดคำว่าทำไมให้ติดปาก สิ่งสำคัญก็คืออย่าหยุดถาม มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ความอยากรู้อยากเห็นไม่เคยหายไปจากจิตใจมนุษย์ เราจะทึ่งในตัวเองเลยว่า ถ้าเราเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นบ่อยๆ เราจะได้รับไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ จงอย่าสูญเสียความอยากรู้อยากเห็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นอันขาด และเคล็ดลับของการคงความอยากรู้อยากเห็นที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ให้ถามคำว่าทำไมกับผู้รู้อยู่เสมอ จงตั้งคำถามอยู่เสมอ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวัน จงให้โอกาสตัวเองมีผลในความล้มเหลวแล้วก็ความสำเร็จ ทุกเรื่องก็แค่การเรียนรู้ อย่าเลิกแสวงหาคำตอบที่ถูกต้อง ความอยากรู้อยากเห็นจะทำให้คุณมีพลังไร้ขีดจำกัด ข้อที่สิบสาม กฎแห่งการมีต้นแบบ การพัฒนาเป็นเรื่องยาก หากมีแค่ตัวเองเป็นต้นแบบ สิ่งสำคัญก็คือทำตามคนที่เขาสำเร็จแล้ว ต้นแบบที่ดีก็คือจะต้องมีเวลาให้กับคุณ มีภูมิปัญญา มีประสบการณ์ที่แท้จริง มีมิตรภาพ และให้การสนับสนุน มีผลลัพธ์อย่างแท้จริง ทั้งด้านความเชื่อภายในและการกระทำ กฎข้อที่สิบสี่ กฎแห่งการขยาย ยิ่งคุณพัฒนาเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่มขีดความสามารถมากขึ้นเท่านั้น ให้เราถามตัวเองว่าเราจะคิดอย่างไร จะทำอย่างไร ถึงจะเพิ่มขีดความสามารถให้ตัวเองได้ จงหยุดคิดที่จะทำงานมากขึ้น แล้วเริ่มคิดว่ามีอะไรบ้างที่ใช้ได้ผลในตอนนี้ ฉันต้องทำอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด มีอะไรบ้างที่ให้รางวัลยิ่งใหญ่กับฉัน สิ่งที่ฉันควรทำคืออะไร และสิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆมันคืออะไร หยุดถามตัวเองว่าฉันจะทำได้ไหม เป็นฉันจะทำอย่างไร หยุดคิดว่ามีประตูแค่บานเดียว แต่เริ่มคิดถึงประตูหลายๆบาน คือบางเรื่องเนี่ยมันมีหลากหลายวิธี มันอยู่ที่ว่าคุณไม่ได้ยึดติดว่ามันต้องมีเพียงวิธีเดียว เพราะฉะนั้นอย่าตีกรอบตัวเอง การที่คุณล้มเหลวและถอยหลัง เป็นเครื่องมือที่ดีเยี่ยมในการเรียนรู้ บางครั้งเนี่ยประตูบานแรกมันไม่ได้ คุณก็แค่เปิดประตูบานที่สองแค่นั้นเอง ยิ่งคุณมีความคิดสร้างสรรค์เท่าไหร่ คุณก็จะสามารถปรับตัว แล้วก็มีโอกาสในชีวิตได้มากขึ้น จงหยุดทำเฉพาะสิ่งที่เคยทำ แล้วเริ่มทำสิ่งที่ได้ทำและควรทำมากขึ้น จงหยุดทำสิ่งที่คนอื่นคาดหวังให้คุณทำแล้วเริ่มทำให้เกินความคาดหวังซะ จงหยุดทำสิ่งสำคัญแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วเริ่มทำสิ่งที่สำคัญทุกๆวัน กฎข้อที่ สิบห้า กฎแห่งการช่วยเหลือ การพัฒนาตัวเองจะทำให้คุณพัฒนาคนอื่นได้ หากคุณไม่ทำอะไรกับชีวิต ต่อให้อายุยืนแค่ไหนก็ไม่สำคัญ แรงบันดาลใจก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณช่วยให้ผู้คนได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ คุณก็จะร่ำรวยมากขึ้น คุณจะต้องให้เวลา ความเชี่ยวชาญ ความรู้ และทรัพยากรของคุณแก่ผู้คน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และแน่นอนว่าคุณจะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้คนให้มากขึ้น เป็นผู้ให้ให้มากขึ้น มีความกตัญญูสำนึกรู้คุณมากขึ้น และคุณจะเห็นจิตใจผู้อื่นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด คุณจะไม่ตกเป็นทาสของวัตถุแม้ว่าคุณจะเติบโตและร่ำรวยมากขึ้น ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน ก็ยังคงมีจิตใจที่เมตตาอ่อนโยนอยู่ หากมีสมบัติมากขึ้น มีชีวิตที่ดีมากขึ้น ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจิตใจที่เอื้อเฟื้อของคุณเลย อย่าปล่อยให้ใครมาเป็นเจ้าของตัวคุณ จงทำทุกอย่างด้วยความเมตตาและความเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี และคุณจะเป็นคนที่โชคดีที่สุด จงมองเห็นความสำเร็จเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ไม่ใช่การเก็บเกี่ยว หลังหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปแล้ว จะมีช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าการเจริญเติบโตทั้งหมดมันอยู่ใต้ดิน อย่าไปคาดหวังว่าทำอะไรต้องได้ผลเดี๋ยวนี้ แต่ให้ให้เวลากับการเติบโต คนส่วนมากไม่ตระหนักรู้เรื่องนี้ จึงพยายามรีบร้อนรีบรน แล้วก็ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จแบบเร็วๆ ซึ่งแน่นอนว่าคุณจะต้องให้เวลากับการเติบโต จะต้องพิจารณาไปที่การหว่านเมล็ดพันธุ์ อย่าไปหวังในเรื่องของการเก็บผล เพราะว่าผลจะมาก็ต่อเมื่อคุณรดน้ำพรวนดินและให้การเติบโตกับมัน และนี่เป็น สิบห้า กฎทองที่ใช้พัฒนาตนเองได้ตลอดชีวิต จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ และนี่เป็นฉบับ Full Detail นะครับ ซึ่งลง detail เยอะมากๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครชอบพิมพ์ชอบให้ด้วยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ